ไปรวมกันบ้าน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 เร็ว มันมันรวมมาข้างข้างหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะวันเกิดแบบแบบ happy birthday เพื่อ happy birthday ไอตานะ แล้วก็เราก็ดิดออกกันเลย แบบ happy birthday
โอเค
ปั๊บดิดเลย
แค่นั้นเลยเหรอครับ
ใช่
ร้องเพลงไม่เลยเลย Happy Birthday แล้วก็ดิสออกเลย
เออ เพราะว่ากูไปดูในคลิป TikTok มา มันมีคนหนึ่งแดกข้าวอยู่อ่ะ
อ่า
มึงเคยน่าจะเคยเห็นมั้งแดกข้าวอยู่ มันก็ happy birthday เป่าทงเป่าเทียนปุ๊บแล้วก็นั่งแดกข้าวกันต่อ
แล้วก็คือปล่อยเลยปล่อยโส
ใช่ปล่อยส่งเลยแล้วไอ้เหี้ยนั้นก็งง
โอเค
มึงเหี้ยอะไรวะ มึง happy birthday กูวิเดียว
<laughs>
แล้วก็ทำเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเร็วเร็วมันรวมกันมันรวมกันมันรวมกัน เดี๋ยวโทรเรียกมันมา รวมกันหน้าบ้านมารวมกันหน้าบ้าน บอกเพื่อนมารวมกันหน้าบ้าน ทำไมเข้ากันช้าวะเด็ก แล้วใครมีเบอร์ตาบ้างอ่ะ
มีครับลุง
เฮ้ยพวกเรามากันครบยังเนี่ยมากันหมดยังเนี่ย
มีอะไรที่ออนไลน์ ตึ้มนะครับ
เอาแค่นี้ก็ได้มามามารวมกัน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 มารวมหน้าบ้าน ออกวอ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  โทรเรียกตามมาโทรเรียกตามมาดิโทรเรียกตามมาดิ
เอาโดนตัดสาย
โทรใหม่ดิ ได้เยี่ยเป๊ปไปไหนเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ระงับใช้กฎห้ามแก๊ง
คืออะไรคือหัวได้เหรอ
อันนี้คือหัวได้เหรอ
นี่ไงครับ
อะไรนะ
นี่ขอละห้ามขอระงับใช้กฎห้ามแก๊งร่วมมือกันแต่ว่าหัวได้เหรอ
โอ้โห
เนี่ยขอระงับระงับกฎเนี่ย
ระงับใช้กฎห้ามแก๊งแต่ละแก๊งร่วมมือกันในทุกกิจกรรม
เอาแล้วทุกวันทุกเนี่ยทุกไอ้นี่คือมันหัวกันเหรอไอ้สัตว์
แต่อันนี้กฎห้ามกฎอนุญาตให้ห้ามหัวแปลว่าหลังจากนี้หัวได้
อัน อันนี้อนุญาตให้หัวใช่
เอานี่หัวได้
หลังจากนี้คือหัวได้
อ้าว
อ้าวคือเฮียอะไรอ่ะ
airdrop มา
เนี่ยลุง
เอาโอเค
เอ้า
ลุง
ก็ airdrop airdrop หัวได้อะ
ดูข้าง บนอ่ะ ใครพวกเยอะกว่าก็ได้เปรียบอ่ะ
อ้าวคือเฮีย
อย่างนั้นนะ
เอ้าไอ้เหี้ยคือทำไม
อะไรเนี่ย
ก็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 
ออกกฎกันมาแบบนี้วะ
ก็สามารถได้แบบว่า
ชิบหายหมดแล้วเนี่ยเขายังเขาเขายังฮื้อเลยเนี่ยมึงดูดิเขาฮื้อ
อย่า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 ไปตี
แบ่งให้ครึ่ง
กันเนี่ย
ว่าไงเพื่อน
airdrop อ่ะ
อย่าไปตีเขา
คืออะไรทีซีสรุปสรุปอัวได้เหรอสรุปหัวได้เหรอ
ไอ้เก่งว่าไง
เอาไอทีซี top form ไง
เออ
<laughs> ถึงก็ต้องฮะเลยนะอันนี้
มึงพิมพ์ดิ what the fuck มึงพิมพ์ดิ what the fuck ดิมึงพิมพ์ดิ
รอครับติดคุกครับพี่ต๊อด
อืม ติดคุก
โอเค
ต๊อดติ smd รวมปล้น อยู่ในคุก
เข้าไปในคุกไหมงั้น
นี่ ดี ที ซียังพิมพ์ไม่รู้ไม่รู้เพิ่มความตื่นเต้น
น่าน่าเล่นจัดอะ airdrop อะ
ที ซีมันยังมึนมัน
เพิ่มความตื่นเต้นให้ชีวิต ที ซี มันโพสต์ทวิตแล้วเนี่ย
โอ้โห
แปลว่ามาแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเพื่ออะไรวะ
มึนปะมึนจัด มึงไอ้ที่นี่ยังอยู่ไอ้
แล้วแล้วถ่ายรูปมาเยาะเย้ยอีกเหี้ยอะไรของมันอ่ะ
ไอ้เฮียไอ้เฮียป๊อกกี้ยังอยู่อีกอะเนี่ยยังไม่โดนไล่ออกอีก
ปื้ดยาเดี๋ยวตรงนี้
ตัวมึนด้วย
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถไปหน้าคุกกันดิขึ้นรถไปหน้าคุกไป
ยังมีแต่มีแต่ตัวมึนๆจริงไหม
ไปเบิกรถไปหน้าคุกกันเบิกรถไปหน้าคุกเร็ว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 
เก็บเก็บ
เหี้ยอะไรของทีซีวะเขา top form ยังวะช่วงเนี้ย ไหวปะวะมันไหวปะวะ พิมพ์ดิไอ้เหี้ย เขาทำไปเพื่ออะไรวะ เบอร์พี่โนเบอร์เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเบอร์พี่โนเบอร์อะไรอ่ะ
หกหกหกลุงหกสามตัว
ตองหก ตองหกครับ
ตรงนั้นผมเข้าไปแหกคุกนะลุง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน ให้พวกเรามาอยู่กันให้ครบก่อน
ต้องเก็บรถด้วยไหมครับ
ไม่ต้องเก็บก็ได้คือ happy birthday เสร็จปุ๊บแล้วแล้วก็ออกเลยนะ พี่โน
ครับผม
พี่ไหวไหมเนี่ยคืออะไรอ่ะ
จ๋า
เพื่ออะไรวะ
ระเบียบใหม่มา
ฮะ
มีระเบียบใหม่
พี่คิดดีแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ฮะพี่
มีระเบียบใหม่เรื่อง airdrop
ก็คือหัวกันได้
ใช่ไม่ใช่บอกหัวกันได้หมายถึงยกเลิกกฎกฎหัวเดี๋ยวเราจะมีระเบียบเรื่องการเล่น airdrop ใหม่
คือยังไงยกเลิกยกเลิกระบบหัวแต่จะมีกฎใหม่เข้ามาคืออะไรอ่ะ งงผมไม่เข้าใจอ่ะ
คือไอ คือมันมีระเบียบของการเรื่องกฎเรื่องการหัวอยู่ใช่ไหมว่าเวลาเข้าอะไรทุกอย่างอ่ะให้เข้าให้สุดใช่ไหม
เออ
แต่พอถึงเวลาตัดสินเนี่ยแม่งไม่ยอมแถนั่นแถนี่นี่ก็เลยบอกไม่เป็นไรงั้นก็ยกเลิกระเบียบนั้นไปเดี๋ยวจะมีระเบียบใหม่มาซึ่งป้องกันเรื่องการหัวได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วมาแล้วมายัง
เรียบร้อยแล้วเนี่ยไงกำลังรอใจเย็นดิ
แล้วจะประกาศยัง
คิดคิด เนี่ยกำลังกำลังอยู่
อ่าโอเคอ่าผมรอรอดู
จ้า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 
ต้องให้เขาด่าเว้ยคือจริงๆควรแบบยกเลิกเปลี่ยนกฎนี้มาใช้กฎนี้เว้ยอันนี้ยกเลิกกฎนี้แล้วจะประกาศกฎนี้เพื่ออะไรวะ
สรุปว่าสรุปว่าไงครับลุง
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวเขาจะมีกฎใหม่เข้ามาแต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เขียนว่ายกเลิกใช้กฎนี้แล้วมาใช้อีกกฎหนึ่งมึงเข้าใจปะอันนี้ประกาศยกเลิกกฎนี้ให้ประชาชนด่าก่อนอ่ะมึง
สรุปหัวได้เหรอ ไอเดี๋ยว
ให้ผม
เข้าใจไหม
จะมีกฎของเขาคือของเขาคือเมื่อไหร่เดี๋ยวของเขาเนี่ย
ลุงให้ให้ผมเข้าไปรับเลยไหมลุง ลุงให้ผมเข้าไปรับเลยไหม
เอ้ยมึงฟังนะ พอตอสมาแล้วเราก็ ร้องเพลง Happy Birthday กันแป๊บนึง Happy Birthday to you ปุ๊บออกเลยโอเคปะ
อ่ะผมไปรับไปนะลุง
ไปรับเลยไปรับเลย บอกไอ้เหี้ยนั่นที่เผื่อมันไม่ได้ฟังไอ้สัตว์นั่นน่ะ
ครับเนี่ย
ปาร์คอะ ครับ
เออชอบให้คนลำนะไอ้เหี้ยทีซีอ่ะ
แค่พิมพ์ก็หะแล้วอ่ะ
แค่วิวก็ฮาแล้ว
เออผมมัน
ไอ้เหี้ยชอบให้คนลำเว้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเลยเว้ยควรควรควรคิดอ่ะควรคิดหน่อยอ่ะมึงมึงเข้าใจปะ
ควรอืม
ควรคิดหน่อยอ่ะ
ยกเลิก ยกเลิกหนึ่งมาใช้สองอ่ะจบอ่ะแค่นี้เอง
เออยกเลิกหนึ่งมาใช้สองอ่ะไอ้เหี้ยทำไมตอนเรากลับมามันเริ่มแปลกวะทีซีอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างแปลกอ่ะ แปลกสัตว์อ่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าผมตาฝาดผมอ่านไปดีไอ้สัสไม่ใช่
เออ
ไม่
ละ
อ่านย้ำแล้วนะเอ๊ะ
ตอนแรกกูอะคิดว่าไม่มีเหี้ยอะไรเว้ยอะไรกูคิดว่าใช้กฎนี้ต่ออะไรประมาณเนี้ยอะไรก็ไม่รู้
ประมาณว่าห้ามหัวต่อแต่สุดท้ายคือกลายเป็นว่าอ่ะ
เออ
หัวได้นะ
ถ้าอย่างเงี้ย
กฎใหม่เขาจะมาหรือยัง
ไอ้เหี้ย
ผมพูดเลยถ้าอย่างเงี้ย บี บี ซี อ่ะซวยของจริงห้าหัวได้อ่ะ
ใช่บีบีซวยจัดอะ โดนก่อนเลยอะเราก็โดนเหมือนกันไอ้เหี้ย
น่าจะแสบไปเยอะอยู่อ่ะ
โดนเยอะเหมือนกันแล้วอะ
เราก็โดน
ทำไปทำมาต้องไปจับมือกันเองดูทรง
สวัสดีครับ
เฮ้ยตอน Happy Birthday ร้องเพลง Happy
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 birthday to
birthday
birthday to you.
you.